วันนี้ที่โรงเรียนรังษีวิทยา อำเภอฝาง ก็มีพิธีปัจฉิมโอวาท นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ประจำปี 2564 วันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2565 ช่วงเวลาประมาณบ่าย 3 โมง ก็ได้ออกจากห้องประชุมอินสอนฮอลล์ หลังจากที่เข้าไปดำเนินกิจกรรมพิธีจบหลักสูตร ซึ่งในครั้งนี้ไม่อนุญาตให้ผู้ปกครองเข้าไปในห้องประชุมด้วย เนื่องจากตามมาตรการป้องกันโควิด-19 มาตรการรักษาระยะห่าง เพื่อความปลอดภัยแก่นักเรียนและผู้ปกครอง ในครั้งนี้ก็ปฏิบัติตามมาตรการอย่างเข้มงวด เพื่อความปลอดภัยและความสบายใจของทุกฝ่าย
ความคิดเริ่มนำไว้ดี กิจดีอันใดที่เริ่มไว้ ในบัดนี้จะคอยทวี
บรรยากาศโดยรวมก็ผู้คนก็เบาบาง ไม่เหมือนหลายๆ ปีที่ผ่านมานะครับ ที่จะหนาแน่นแล้วก็จะมีการดำเนินกิจกรรมข้างนอก อาจจะมีการกอดคอร้องเพลงอำลาสถาบันและเพื่อนๆ ก็ดำเนินกิจกรรมแบบเรียบง่ายนะครับ
พายุจัดผลัดกิ่งไม้ใบบงรากยิ่งยังลงไปยึดแน่นในแผ่นดิน
หากพายุใหญ่จะก่นไม้หักลงเป็นไร เธอลองเป็นทางลมพัดมา สายฝนที่เริ่มตกในยามปลายนานาทั้งนี้เพื่อว่าปลูกพันธุ์พืชจะได้งาม ดังนั้นอย่ากลัวที่พายุผ่านมา พระเจ้าบัญชาให้หว่านพื โดยตรง และท้อ ตนได้ถูกทำลาย ล้มฟาดลงเป็นไร พระสงฆ์ กระจายพืชให้แพร่ไป